สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุเรียนหลุมโดนัทครับ วันนี้พามาอัปเดตต้น ทุเรียนหลุมโดนัท ที่มีอาการดินแน่นแล้วก็ผมได้ทำการแก้ไขไป หลายเดือนแล้วครับ เป็นปีแล้วครับ ผมมาถ่ายมุมเดิมให้เพื่อนๆรับชมครับ เพราะว่ามุมด้านขวามือจะติดกับที่ตั้งเครื่องยนต์ของผมครับ จะเห็นได้ชัดครับว่าเป็นต้นเดิม เพื่อนๆถามว่ายังอยู่ไหมครับ ตายหรือโตยังไงก็อัปเดตให้พวกผมได้ชมด้วยครับ นี่ครับ ทุเรียนหลุมโดนัทครับ ใช้ปลวก ใช้ไม้ใส่ลงไปในหลุมนะครับ รอบๆต้นทุเรียน แล้วก็ ให้ปลวก แล้วก็จุลินทรีย์ต่างๆ ย่อยไม้ให้เป็น อินทรีย์วัตถุ ครับ ก็ต้องใช้เวลานานครับ มาย่อยเป็นอินทรีย์วัตถุ จุลินทรีย์ก็จะ ย่อยอีกครั้ง ทำให้ เป็นปุ๋ย ให้ ทุเรียนได้ดูดขึ้นไปใช้ครับ นี่ครับ ก็แตกยอดสวยครับ เริ่มที่จะ ไล่ต้น เพื่อนๆได้ทันแล้วนะครับ แตกยอดสมบูรณ์เหมือนปกติครับ ดูครับ คลิปนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์นะครับว่าปลวกไม่ได้ทำลายต้นทุเรียนหรือว่ารากทุเรียนครับ มี คนหลายๆท่านก็กลัวครับว่าเอาไม้มาใส่แล้วก็ปลวกจะกินต้นทุเรียนจนตายไม่จริงครับอันนี้ครับ ปลวกก็แค่ย่อยพวกเศษไม้แห้งเศษไม้ต่างๆ ให้เป็นปุ๋ยกับต้นไม้อีกครั้งครับปลวกเขาไม่กินไม้สดครับ ตอนนี้ก็สูงประมาณสองเมตร สองเมตรห้าได้ครับ ดูครับ อัปเดตครับ อันที่จริงแล้วผมไม่ได้ทำหลุมโดนัทเพียงต้นเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามนะครับ ผมได้ทำไว้ สองต้นนะครับ คือ ต้นนี้ด้วยครับ ดินแน่นครับเลยต้องแก้ไขระยะยาวก็คือการนำไม้เศษไม้ต่างๆ ใส่ลงไปในหลุม เพื่อที่จะ ให้ปลวกย่อยทีละนิดทีละนิดครับ โดยที่ดินเราจะไม่ยุบเยอะ เพราะว่า เศษไม้มันไม่ไม่เหมือนเศษฟางเศษหญ้านะครับ เศษไม้เขาจะ คงทนอยู่ได้นานกว่าครับ ดูครับตอนนี้ เมื่อก่อนมีปัญหาใบเหลืองใบไหม้แล้วก็ ไม่แตกยอดครับ หลังจากแก้ไขไป แตกยอดสวยครับ ตอนนี้สามเมตรครับ ครับใบสวยเงางามครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ ทดลองทำ หลุมโดนัทเหมือนของผมก็สามารถ ทดลองได้ครับ ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปจนจบครับ สวัสดีครับ